ครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหกล้อซิ่งสายร่องนะครับ พา วันนี้วันหยุด อ่าก็จะกลับมาเที่ยวบ้านก็เนี่ยครับ หลังบ้านนู่นบ้านผมนะครับ ส่วนนี้บ้านทีมงานช่างสมจิตนะครับ วันนี้เรามาดูว่าช่างเขาทำอะไรกันนะครับ สวัสดีครับ ทุกๆคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ช่างทำอะไรครับ ช่าง
ทางทำไร
ช่างทำอะไรกันครับวันนี้
ทำ
ครับ อันนี้ก็
ทำกระต๊อบครับทำกระต๊อบครับ
เป็นทีมงานช่างสมจิตนะครับ อ่า น่าจะทำเป็นที่นั่งเล่นนะ ผ่อนคลาย ยามเย็นและก็วันหยุด ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เบี้ยมั้ง
ริมคลองครับ ตอนนี้ก็สาวๆนั่งพักกันอยู่นะครับ <laughs> เรามาดูกันว่าพี่สาวทำอะไรนะครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเจ๊นะครับ เจ๊หนิง ทีมงานช่างสมจิตครับ
สวัสดีครับ
ครับ เจ๊ฝากทีมงานหน่อยสิเจ๊
ทีมงานช่างสมจิตนะคะรับเหมาก่อสร้างค่ะ
ทำอะไรมั่งครับ รับเหมาก่อสร้าง
ทุกอย่างค่ะ รีโนเวทบ้านนะคะ
แล้วก็
ก็รีโนเวทบ้านรับทำโรงงานปูกระเบื้อง เอ่อ ขึ้นทั้งหลังทำได้หมดค่ะ
ก็คือรับเหมาทุกอย่างนะครับ
จ้า
อันนี้ก็จะเป็นหลานสาว หลานสาวคนสวย
มันก็จะดังแมทหน่อยนึง
ใช่
พูดแรง
ครับก็ ฝากทีมงานช่างสมจิต ไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน ที่กำลังสร้างอยู่นะครับ อันนี้บ้านของช่างสมจิตนะครับ
ติดตรงนี้
เออ
แล้วต้นนี้ เอฟ ซี ตามด้วยเหรอ
อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี วิ่งตาม
ที่ แปรพักแปรพวกอะ
<laughs> ก็พาดูริมคลองนะครับ วันนี้ก็ ตอนยามเย็นนี้จะเย็น เย็นมากครับ เงียบ วันนี้ก็ จะเป็น บ่อปลานะครับ บ่อปลาดุก ก็ จะประมาณนี้นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกชายมาแม็ก รอพ่อเหรอครับ หนูรอพ่อเหรอ ครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก หกล้อซิ่ง สายล่องนะครับ ฝากไว้ในอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะครับ อาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เพิ่งหัดทำคลิปใหม่ๆ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ